สวัสดีครับ ครับผมผมจิมมี่แลนด์เฮาส์เชียงใหม่นะครับ ครับผมวันนี้ผมมาสำรวจทรัพย์นะครับ เป็นทาวน์โฮมนะครับ สามชั้นนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ ก็เป็นแปลงนี้เลยนะครับ หลังนี้เลยนะครับ ที่มีจานดาวเทียมนี่นะฮะก็ เป็นแปลงหัวมุมด้วยนะฮะที่สำคัญเลยนะครับ ไม่แออัดนะครับ เพราะว่าเป็นทาวน์โฮมนะครับ หรือว่าทาวน์เฮาส์นั่นเองนะครับ นะครับเป็นทาวน์โฮม สามชั้นนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ พร้อมที่ดินยี่สิบสองตารางวานะครับ เป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับ หน้ากว้างห้าเมตรนะครับจอดรถได้สองคันเลยนะฮะ ข้อสังเกตอ่า เมื่อกี้พอดีเขาออกไปพอดีเลย เมื่อกี้จอดได้สองคันเลยนะผมเห็นหลังนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ นะครับก็จอดได้สองคันเลยนะอันนี้พอดีเขาจอดชิด เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พอดีมีตัวอย่างนะแล้วเขาออกไปพอดีเลย จอดได้สองคันเลยนะ ก็สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหา นะครับบ้านในเมืองนะครับ ทำเลสะดวกสบายนะครับ ทำเลแห่งศักยภาพเลยนะครับ ครับรถกระบะรถแวนจอดได้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวเขาออกแบบมาดีนะครับ หาพิกัดของอ่า ทาวน์โฮมนะครับหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็โซน Big C ดอนจันนะครับ ท่านไหนเป็นคนเชียงใหม่น่าจะรู้จักนะ Big C ดอนจันนะฮะ ก็โซนดอนจันนะฮะหรือว่าท่านไหนเป็นคนไม่ใช่คนท้องที่ก็ถามเพื่อนถามญาติได้เลยนะโซนดอนจันนะหรือว่า search ใน Google ก็ได้นะครับ Big C Super Center สาขาดอนจันนะครับตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพอจะรู้พิกัดคร่าวๆนะ ถ้าดูแล้วโอเคก็นัดชมได้เลยนะครับ นะครับข้างหลังนี้เลยนะครับ เลขที่บ้านก็สวยนะหนึ่งเก้าเก้าทับ หนึ่งสองเก้านะครับ ส่วนราคาขายสามล้านหกแสนบาทนะครับ ถ้าชอบจริงๆจังๆก็ยังต่อรองได้นะเพราะว่าเราขาย พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับ built-in ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เจ้าของเขาก็หมดไปหลายแสนนะ ก็ราคาในโครงการนี้ปกติผมไม่แน่ใจนะเริ่มต้นสองล้านกว่าบาทสามล้านนะฮะแต่ว่าเขาจะไม่แถมเฟอร์นะฮะ แล้วก็ราคาแปลงหัวมุมก็จะต่างกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างแปลงหัวมุมเนี่ยราคาก็ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะ บางโครงการก็ห้าหมื่นถึงแสนนะแต่อันนี้เขาซื้อมาห้าปีนะเขาจำไม่ได้ก็น่าจะประมาณเพิ่มประมาณแสนหนึ่งนะฮะค่าหัวมุมนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีค่าแปลงหัวมุมเนี่ยคนก็จะมาจองหัวมุมไว้ก่อนเพราะว่าได้ความโล่งนะ ไม่ต้องผนังไม่ต้องติดใครด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายจากปากทางโครงการนะครับมาถึงบ้านหลังนี้นะ ก็ประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ เดี๋ยวขอขออนุญาตเจอคลิปที่สองนะเพราะว่าถ้าเดินไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกก็คลิปจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมจะ real time นะครับ ทางเข้ามาเลยนะครับสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับก็นี่คลิปที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นบิ๊กซีดอนจันนะฮะไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาใหญ่นะฮะสาขาดอนจันนะฮะ ช่วงนี้ก็ปกติถนนเส้นนี้ก็เป็น แปดเลนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงปรับปรุงนะ ถนนใช้งานไปก็ต้องปรับปรุงบ้างนะฮะ อันนี้จะเข้าอันนี้จะออกไป กรุงเทพนะฮะก็ผ่านจังหวัดลำพูนลำปางแล้วก็ไปจังหวัดตากนะ ถ้าไหนเคยมาเชียงใหม่นะก็จะเจอเส้นนี้เส้นแรกเลยนะ ถ้าท่านไหนสังเกตนะหรือว่าขับรถเองนะเขาเรียกว่าซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับ เป็นเส้นหัวใจสำคัญของเชียงใหม่นะถือว่าเป็นเส้นหลักเลยนะฮะ นะครับเราก็ขายบ้านทาวน์โฮมเมื่อกี้ก็อยู่ในโครงการนี้นะ เป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับก็มีรปภ ฟิตเนสสระว่ายน้ำนะครับรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ค่าส่วนกลางก็เดือนละประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ พอดีเจ้าของเขา ไม่ได้เอาสัญญาซื้อขายมาเขาจำไม่ได้ตอนเซ็น มันซื้อมาห้าปีแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องว่าแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ยกเป็นนิติบุคคลนะก็ยังไม่ต้องเสียนะฮะ เพราะไปโครงการใหม่ๆนะก็เพิ่ง เขาสร้างเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับ นะครับติดถนนเลยนะครับก็จากฝั่งเดียวกับบิ๊กซีนะออกบิ๊กซีมาก็ ชิดซ้ายนะมาถึงเลยนะข้างๆนี่ก็มีปั๊มน้ำมันด้วยนะโอ้โหสะดวกสบายนะครับ มีร้านเปลี่ยนยางด้วยนะครับโอ้โห ตำบล พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปให้ดูเลยนะจากจุดนี้ไปถึงตัวบ้านก็ประมาณแค่สองร้อยเมตรนะฮะ ไกลเวอร์วังมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในเครือของ ดีเออร์บาน่านะครับเป็นในเครือของบริษัทตามสปริงนะฮะก็บริษัทใหญ่ของเชียงใหม่นะทำคอนโด บ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมหมดเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าขายหมดหรือยังนะโครงการนี้ เนี่ยเขาก็มีรอพอนะ มีกล้องวงจรปิดนะฮะ เดินไวนิดหนึ่งฮะ คลิปนี้ขออนุญาตยาวนิดหนึ่งนะฮะ ของของ Jimmy เลยนะฮะนี่ก็ถ้าท่านไหนติดตามมานะก็ ของผมนี่จะเด่นตรงที่ว่าผมจะเน้นสภาพแวดล้อมเป็นหลักนะ เพราะว่าบางที่บางทรัพย์นะ อ่าหมายถึงว่าไม่ใช่ของผมนะบางที่บางทรัพย์นี่ลูกค้าชอบมาบอกว่า อ่าบ้านสวยอะไรสวยแต่สภาพแวดล้อมไม่ได้เลยนะเช่นติด โรงงานขายของเก่าสลัมนะของเจ้าอื่นนะอันนี้ไม่ได้โจมตีนะนี่เราพูดจากลูกค้ามาเล่าให้ฟังนะ ของผมนี่จะเน้นสภาพแวดล้อมเป็นหลักนะ ส่วนบ้านยังไงลูกค้าก็ต้องมาดูเองอยู่แล้วถูกไหมฮะ ถ้าเราถ่ายตัวบ้านมันก็ ก็เห็นแต่ตัวบ้านนะมันก็เหมือนกันนะ บ้านมันก็คล้ายๆกันหมดลักษณะแต่สภาพแวดล้อมผมว่าสำคัญนะ บ้านสวยแต่สภาพแวดล้อมแย่ก็ไม่ไหวนะฮะ ของผมนี่จะจุดเด่นตรงนี้เลยนะครับถ้าท่านไหนไม่ต้องลงพื้นที่เองนะ นี่ครับผมก็เดินมาเลยนี่สดๆเลยนะฮะไม่ได้ตัดต่อนะ จากปากซอยถึง เขาเรียกเป็นส่วนกลางนะฮะก็มีสวนหย่อมนะ ก็ทาวน์โฮมก็จะได้ความเป็นในเมืองนะแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับ อ่าเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับแต่ว่าก็อาจจะได้พื้นที่จำกัดนะก็ต้องต้องตามนั้นนะ ใช่ไหมฮะก็คือเขาเรียกว่าได้เปรียบเสียเปรียบไปนะ แต่ทีนี้เขาก็มีส่วนกลางให้นะ ส่วนแปลงของเราเนี่ยก็เป็นแปลงหัวมุมด้วยนะฮะก็เหมือนได้บ้านเดี่ยวไปไปไกลๆเลยนะฮะ เขาซับนี่สวยนะ ผมถึงมารับขายนะเพราะว่า อ่า ถ้าทราบแบบผมรู้สึกว่าลูกค้าอยู่แล้วอึดอัดอะไรผมก็ไม่ค่อยรับ นี่ก็จะมีส่วนกลางด้วยนะ ก็มาใช้กิจกรรมได้เลยนะครับมามาทำกิจกรรมไปเลยก็อยู่เนี่ยครับเดินมาใกล้ถึงแล้วอยู่ซอยสี่นี่นะ ก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ ก็ส่วนราคาแต่ละหลังก็อาจจะเท่ากันไม่เท่ากันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เขา ready to move นะฮะเฟอร์นิเจอร์เขา built in สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมพร้อมกันนะ นะครับเจอซอยสี่เลี้ยวขวานะประมาณสักสองร้อยเมตรนะผมเดินมาแป๊บเดียวนะ ก็มีหลายแบบนะ นี่สีเนาะโทนสีออก เทาๆนะฮะ นี่เอา อันนี้จะของแบบเรานี่จะตกแต่งด้วย ระแนงไม้นะครับเป็นไม้ ไม้เทียมนะฮะ นะครับถึงละ พอดีอ่า มีคนมาจอดหน้าบ้านด้วย ไม่เป็นไรอ๋อนี่รถเจ้าของฮะโทษที นะครับถึงแล้ว นะครับของเราได้แปลงหัวมุมเลยนะ เนี่ยผมของจิมมี่แลนด์เฮาส์นี่จะเน้นสภาพแวดล้อมเลยนะ ถ่ายคลิปนี้ผมจะไม่เน้นถ่ายตัวบ้านนะพูดตรงเพราะว่ายังไงก็ต้อง อ่าลูกค้าก็ต้องมาดูอยู่แล้วนะครับ นะครับนี่เรียกเรามาใช้ได้เลยนะฮะมาเดินเล่นได้เลย นะครับนี่ก็เป็น ผนังของ ทาวน์โฮมเราทั้งหมดเลยนะครับ แอร์ก็โอ้เขาติดยี่ห้อดีด้วยนะมิตซูบิชินี่แพงนะฮะแพงที่สุดในบรรดาแอร์นะ ทนนะฮะทน แล้วก็เย็นด้วยนะฮะ เป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดละราคาสูงที่สุดในตลาดแล้วครับมิตซูบิชิเนี่ยฮะ คลิปนี้ขออนุญาตยาวนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมถ่ายแบบ real time ไปเลยนะฮะของจิมมี่แลนด์เฮาส์นี่ใครติดตาม ก็จะจะได้ซื้อบ้านอย่างนี้จริงๆเลยนะไม่มี อ่าจ้างช่างมาถ่ายสวยๆแล้วก็แต่มาดู ข้างนอกเออเขาเรียกว่ามาดูจริงๆก็ไม่ไม่ work ก็มีนะฮะเสียเวลาคนซื้อนะฮะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเข้ามาบอกผมว่าบางที ถ่ายสวยไปดูตัวจริงไม่สวย เพราะว่าอ่าพูดตรงๆเนาะอ่า มันมันพวกนี้ retouch ได้หมดนะฮะภาพแต่นี่ผม ใช้กล้องธรรมดานะครับกล้องมือถือธรรมดานะ คือจริงๆจะทำดีกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าเราเราไม่อยากให้ลูกค้าเหมือนว่าเรา retouch นะ อันนี้หน้ากว้างห้าเมตรนะครับ จอดรถได้สองคันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีรถจอดได้สองคันเลยนะแต่พอดีเขาออกไปทำงานพอดีนะอันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ นะครับด้านหน้านี่ก็เป็นแปลงเป็นแปลงหัวมุมเลยนะฮะ หลังแปลงหัวมุมนี้ก็จะแพงกว่าหลังอื่นนะฮะเพราะว่าจะต้องจ่ายค่าหัวมุมเพิ่มด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวอ่า
ไม่ไม่ไม่ถ่ายหน้านะ
เดี๋ยวเชิญอ๋อเหรอครับอืม
ไม่ถ่ายนะเราก็ไปอยู่ข้างนอก
อ๋ออ๋ออยู่ดูด้านหลังเดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อผมจะถามอะไรเนาะ
ไปไปไปอยู่ข้างนอก
ครับอันนี้จะเป็นห้องโถงทั้งหมดนะฮะ อ๋อไม่ใช่ฮะคือคือเดินตามหลังผม
อ๋อเดินเดินเออเดินเดินตามหลัง
คือ
มามา
ครับครับ
เดินตามหลังมาจะได้ถ่าย
ในด้านล่างก็จะมีแอร์ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเครื่องนะครับนี่โต๊ะทานข้าวนะครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้เราจะถ่ายอ่า ด้านล่างก่อนนะอันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวห้องครัวก็จะเป็น ห้องครัวปิดนะฮะ หมายความว่ามีประตูกั้นนะ ก็สามารถทำอาหารกลิ่นรุนแรงได้นะอาหารไทยเป็นต้นนะฮะ มีฮูดดูดควันให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่ไปไวนิดนึงนะฮะ ก็ไป ของจิมมี่จะเน้นสภาพแวดล้อมเป็นหลักนะฮะแล้วก็ตัวบ้านเดี๋ยวก็รบกวนลูกค้ามาดูเองเลย นะฮะเพราะเดี๋ยวคลิปยาวไปนะ นะครับด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ฮะไว้ตากผ้าเก็บของนะฮะ ท่านี้จะเป็นแทงน้ำบรรจุสำรองนะของเรานะหนึ่งพันลิตรนะฮะใช้ของเราหลังเดียวเลยนะครับ
เป็นไม้สักอัดเลยไม้สักอัด
ครับอันนี้ก็จะเป็น
ไม้สักอัด
ครับไม้สักเลยนะก็ built-in อย่างดีนะไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีหลายเกรดนะฮะมันจะเป็นไม้สักอัดเลยนะทนทานนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ตู้เย็นก็แถมให้เลยนะฮะกี่คิวเนี่ย โอ้ประมาณ
เจ็ดจุดเก้า
สิบห้าคิว สิบสามคิว ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะเพราะไม่ค่อยได้อยู่นะ
เจ็ดจุดห้า
สิบกว่าพี่
สิบกว่า
ได้อยู่
ครับมาเดินตามหลังนี้ก็ได้เพราะว่าเผื่อว่าผมถามข้อมูลอะไรก็จะได้เนาะ ในห้องน้ำด้านล่างนะครับ เข้าไปไวนิดนึงนะฮะ อันนี้ห้องเก็บของด้านล่างนะครับ ก็ปกติบ้านที่ซื้อมานี่จะไม่มีแบบนี้เนาะนี่เรามา built-in เองให้หมดเลยนะครับ
ไม่มีอะไรเลยโล่งๆสี่สิบ
อันนี้ทีวี Panasonic กี่นิ้วครับสี่สิบเนาะ ครับผมก็นี้ตัวนี้แถมเลยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แถมเลยเนาะในราคานี้นะครับราคาขายอยู่ที่สามล้านหกแสนบาทนะครับ ก็ชอบยังต่อรองได้นะขออนุญาตมาดูหน้างานก่อนนะถ้าชอบถูกใจก็ต่อได้เลยนะครับ อ่าเราขึ้นไปชั้นสองนะ
จิมอันนี้ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ยังมีปิดรั้วด้านหลังนะคะ
อันนี้ก็เสีย
อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับเป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ อ่านี่เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ชั้นสองนะ ก็นี่ แอล อี ดี ที วี Panasonic นะครับขนาดสี่สิบนิ้วแถมให้หมดเลยนะครับ พร้อมกล่องดาวเทียมนะ <laughs> ดูได้เลยนะครับ นะครับก็เมื่อกี้ก็เหมือนเราถ่ายด้านในนะขออนุญาตไม่ถ่ายนะ ก็ระเบียงก็มีห้องห้องก็มีทุกห้องนะฮะ ทุกห้องก็จะมีแอร์หมดเลยนะนี่ก็จะมีแอร์ให้นะครับ
มีห้าตัว
โอ้ เตียงนอนเบาะรองนอนแถมให้หมดเลยนะครับ built-in หมดเลยนะฮะอย่างดีนะฮะเพราะว่าอย่าง ซื้อโครงการเขาจะไม่แถมให้นะฮะก็คือเป็นบ้านเปล่านะฮะ อันนี้เรา built-in ให้หมดเลยนะครับ โอ้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับโอ้โห rain shower นะฮะอันนี้ก็เราก็มาทำอันนี้เรามาทำเองใช่ไหมครับห้องน้ำครับห้องน้ำเรามามาทำเพิ่มเองนะฮะ
ทำเองค่ะ
ห้องน้ำปกติก็จะไม่มีอ่างให้ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ครับผม ก็สวยงามนะครับสไตล์ loft ด้วยนะ โอ้โห
ถ้าอยากปูกระเบื้องต้องปูเอง
ครับแนว loft นิดนึงนะฮะไม่เป็นไร ครับอ่านะครับนี่ก็เป็นไม้สักใช่ไหมฮะนี่เป็นไม้ครับ
ค่ะ
ไม้สักอัด
ไม่เป็นไรปิดใส่หน้ากาก ครับ เมื่อกี้ลืมบอกให้ถอยรถอ่ะไม่เป็นไรนะรถอ่ะ
ฮะพี่ รถรถรถเซ็นเซอร์อะไรนะ ทะเบียนนิดนึงได้ไหม
อืม
ได้ค่ะ
มัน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 เป็นถ่ายวิดีโอมันเซ็นเซอร์ไม่ได้อ่ะ
พี่ตัดออกได้ไหม
ตัดออกได้อยู่
อ่า ไม่ไม่คือตอนนี้คือผมผมไลฟ์สดไงมันไม่ได้เพราะว่าผมต้อง
หรือมันบอก
ของผมขายไม่ต้องไลฟ์สดอ่ะท่านผมต้องไปขายใหม่
เหรอ อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านห้องชั้นที่สามนะครับ ด้านบนก็จะมีเครื่องซักผ้าอันนี้แถมให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จอดอยู่ด้านล่าง อ๋อมันอยู่ตรงไหนเหรอ
นะครับก็เฟอร์นิเจอร์คือพี่ซื้อมาที่จะเป็นบ้านเปล่านะทุกหลังเลยนะฮะ ในโครงการนี้นะอันนี้ลูกค้าต้องมาใส่เองหมดเลยนะ อันนี้เขาทำอย่างดีเลยนะไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ธรรมดานะนี่ built-in ทั้งหมดเลยนะ
ชอบบ้านน้องนาแต่งสวย
นะครับทุกห้องก็มีแอร์ให้หมดเลยนะครับ ก็คือวัสดุอ่าเฟอร์นิเจอร์นี่เกรด เอ หมดเลยนะครับผม อ่าเมื่อกี้ไม่ได้เดินไปข้างด้านหน้า
ที่มันจะมีเดี๋ยวก่อน
ครับ อ๋อ ครับผมครับ อ่านี่ไลฟ์สดๆนะอาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อยขออภัยนะครับโอ้นี่ก็ยังเห็นวิวดอยนะ ครับก็สภาพแวดล้อมโอเคนะครับอันนี้ทิศอะไรครับผมหันหน้าบ้านทิศอะไรครับ
ทิศใต้ค่ะ
อ๋อทิศใต้นะครับ ก็โอเคนะครับ แปลงหัวมุมด้วยนะครับ
ทิศใต้โชคลาภนะพี่
ครับ อันนี้ฮะอันนี้ยังเห็นถนนอยู่เลยป้ายแดงๆนี่ก็เป็นถนนเป็นป้ายที่ติดข้างทาง
ที่เรามานี่นะ
ใช่
ล่องมานี่
ก็สนอกสนใจก็นัดชมได้เลยนะครับนัดชมล่วงหน้าได้เลยนะฮะเพราะกุญแจอยู่ที่เจ้าของนะ
กี่โมง
ก็ขออนุญาตนัดล่วงหน้าอย่างน้อยวันสองวันก็ได้สามวันก็ได้นะครับ
ที่ไหน
คือแบบถ้าเรา
ก็
มาจาก
วันนี้ก็ขอจบการ present เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจมากนะครับสวัสดีครับ